เสริมดวงชะตาราศีเรื่องของโภคทรัพย์โดยตรง แล้วก็ยังมีเลขมงคลประจำวัน ดังนั้นใครที่ฟังจนจบเนี่ย เดี๋ยวได้เลขมงคลด้วย เริ่มจากคนที่เกิดในวันจันทร์ คนวันจันทร์วันนี้มีความลับนะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าควรทำอะไรแบบลับๆ อย่าเพิ่งเปิดเผย คบกับใครก็อย่าเพิ่งเปิดตัว จะทำมาหากิน หรือว่าจะมีแผนธุรกิจการค้าการขายเนี่ย อย่าเพิ่งไปเปิดเผยกับใคร เดี๋ยวจะถูกขโมยไอเดีย มีคนจ้องเอาเปรียบ ดังนั้นเนี่ยเราไม่ออกตัว เราทำอะไรเงียบๆ ถึงรวยก็เลยเงียบๆอย่างเงี้ย จะดีที่สุด อังคารเป็นคนที่ จะมีโอกาสนะ เสี่ยงต่อการเสียหาย เพราะว่าการขัดแย้งการใช้อารมณ์ วันนี้อังคารหลีกเลี่ยงการปะทะ น่าจะเป็นผลดีกับตัวเรามากกว่า แล้วอังคารเนี่ย ถ้าเป็นไปได้นะ อย่าไปไว้ใจคนในเรื่องเงินเงินทองทอง อย่าไว้ใจคนเรื่องที่ บางทีก็คิดไม่ถึงว่าจะหักหลังได้ ทำตัวปลอดภัย เก็บอารมณ์ ไม่ ทำอะไรแบบบุมบาม ก็จะปลอดภัยนะ ให้มันผ่านวันนี้ไปได้แล้ว อยากทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาลุยกันใหม่ เดี๋ยวอาจารย์จะคอยบอก วันพุธ เป็นวันที่ คาดหวัง นะ เงินทองได้ อาจจะไม่เยอะแยะอะไรแต่ได้ตามที่ตกลงกันไว้นั่นแหละ วันพุธเนี่ย ถ้าหากว่า ไปตกลงเรื่องของตัวเลข กับใครเอาไว้ หรือแม้แต่ว่า วันนี้เป็นวันที่ เราไปทวงถามสัญญา อะไรบางอย่าง ไปทวงเงิน ก็มีโอกาสสูงนั้นที่จะสำเร็จนะ ฉะนั้นคนวันพุธวันนี้วาจาใช้การได้ดี จะใช้เพื่อความรักความสัมพันธ์ จะใช้เพื่อของ การธุรกิจการค้ามันก็ดูสำเร็จง่ายไปหมดดังนั้นนะ พูดเอาไว้ เดี๋ยวเงินทองเดี๋ยวความสัมพันธ์เดี๋ยวความสำเร็จมาเอง พฤหัสบดี เป็นวันที่ มีคนเขาคอยตอบรับคอยช่วยเหลือเราอยู่แล้วนะ คนเกิดพฤหัสบดีวันนี้เนี่ย ถ้าหากว่าจำเป็นจะต้องเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ จำเป็นจะต้อง ไป ขออะไรบางอย่างจากใครบางคนเนี่ย ถือเป็นเรื่องงามยามดี ถือเป็นสิ่งที่ สามารถที่จะ ไปเริ่มต้นคุยได้ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้คาดหวังว่าต้องได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าต้องได้ทันทีนะ แต่เป็นวันเริ่มที่ดีที่จะไปเจรจาหลายๆคนบอกว่า เออมันมีปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์อยู่วันนี้พฤหัสบดีไปคุยได้นะ คุยเสร็จก็ทิ้งเอาไว้ให้คิด <laughs> เหมือนกัน ถ้าจะไปคุยเรื่องเงินเรื่องทองอ่ะ คุยแล้วทิ้งไว้ให้คู่ เจรจาของเราอ่ะ เขาลองพิจารณาดู มีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนสูง แต่ว่าอย่าเพิ่งไปคาดหวังวันนี้เฉยๆ คือบางอย่างเนี่ยมันต้องบ่มเพาะเวลา แล้ววันนี้เริ่มบ่มเพาะได้ วันศุกร์ วันศุกร์นี่ไม่ต้อง ลังเล มันเป็นวันแห่งการ เขาเรียกอะไรนะจะ เอาไงก็ว่ามาแล้วก็ส่วนมากถ้าดวงลักษณะนี้นะจะได้มากกว่าเสีย วันศุกร์นี้นะพูดได้เงินพูดได้ทอง จะตกลงกันเรื่องของการเงินดี จะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีจะ คุยเรื่องความสัมพันธ์บางคนบอก แหม ที่ผ่านมางอนงอนกับคนรักนะปรากฏวันนี้พูดแล้วมันได้ผลดีนะเออจะรู้สึกว่า คำพูดคำจาเรามันชนะใจ วันเสาร์ รู้สึกว่าเจออะไรที่เป็นอุปสรรคเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ ถ้าเกิดว่าผ่านคนที่มียศมีตำแหน่งมีอายุได้เนี่ยเราถึงจะสะดวกดังนั้นทำไมต้องชนะใจคนเป็นผู้ใหญ่คนมีอายุคนมีอำนาจในการให้คุณให้โทษเอาไว้ก่อนแล้วจะ สำเร็จได้ง่ายคืออย่าไปมองข้ามคนที่ มีความรู้สึกว่าเราอาจจะคิดว่าเขาไม่เกี่ยวแต่จริงๆเขาอาจจะมองเราอยู่ก็ได้นะนะเอาใจคนรอบข้างก็ไว้ วันอาทิตย์เนี่ยเป็นวันที่ได้เวลาแห่งการตกลงเรื่องผลประโยชน์เรื่องของความรักอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยวันนี้ดูเหมือนกับจะโดดเด่นเป็นพิเศษคนอาทิตย์พอโดดเด่นเสร็จนะจะพูดจะทำอะไรมันก็มีโอกาสที่จะ จูงจิตจูงใจคนให้ตกลงตามเราได้ แล้วก็ช่วงนี้นะเป็นช่วงที่ เลขหนึ่ง เลขหกแล้วก็เลขสี่ เป็นเลขที่ดีแล้วก็จะจดจำจำเอาไว้อีกกรณีหนึ่งคือตอนนี้ยังอยู่ในช่วงเจ็ดวันที่อาจารย์น่ะ รับเสริมดวงนะด้วยยันมหาเศรษฐี โดยใช้ชื่อสกุลของเราเนี่ยส่งมาให้อาจารย์เนี่ยนะ สร้างยันมหาเศรษฐีแล้วไปตั้งวางบูชานะที่หิ้งพระห้องพระเพื่อเสริมดวงโภคทรัพย์การเงินการทองให้ยั่งยืนมั่นคง